ว้าว โอ้สุดยอดไปเลย ไม่ใช่ว่าแกรนด์แคนยอนมันเป็นสถานที่ที่โด่งดังเกินกว่าจะเป็นที่ซ่อนของห้องนิรภัยหรอกหรอที่นักท่องเที่ยวเห็นกันมันเป็นเพียงส่วนที่เล็กน้อยของที่นี่เท่านั้นเลยค่ะพวกเขาไม่สามารถมาถึงที่นี่กันได้อยู่แล้วถ้าเช่นนั้นเราไปที่ห้องนิรภัยลับกันเลยไหมคะโหโห ถึงแล้วล่ะฮะที่ผมเห็นก็มีแต่กำแพงหินเองไม่ใช่หรอครับ <laughs> ผู้พิทักษ์จูกัดเฉวียงนี่ไกอาเองค่ะฮะมาแล้วสินะไกอา นี่คือเทคนิคภาพลวงตาของจูกัดเฉวียงค่ะไม่มีใครสามารถทำอะไรแบบนี้ได้อีกแล้วนะนี่คือภาพลวงตางั้นเหรอครับสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะพวกคุณทั้งสองคนจะเป็นสมาชิกใหม่งั้นสินะคุณโอกับคุณคิมเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้พบทั้งสองคนชื่อของผมคือจูกัดเฉวียงครับห้องนิรภัยแห่งนี้ถูกปกป้องโดยหนึ่งในเวทมนต์ของผมเองมันจะเป็นอันตรายได้ถ้าหากพวกคุณเดินไปรอบๆโดยไม่ระวังตัวเพราะคุณอาจจะถูกหน่วยป้องกันจู่โจมได้ในส่วนของการวิจัยเมล็ดแห่งรอยแยกจูกัดเฉวียงกำลังดำเนินการอยู่ <laughs> ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีความคืบหน้าที่น่าพอใจก็เถอะนะเอาล่ะที่นี่แหละที่นี่ก็คือที่ที่ใช้เก็บเมล็ดแห่งรอยแยกไว้ เก็บเอาไว้ได้มากแค่ไหนงั้นหรออืมผมก็ไม่ได้นับด้วยตัวเองซะด้วยสิก็เลยไม่รู้จำนวนที่แน่ชัดสักเท่าไหร่แต่ขั้นต่ำก็น่าจะเกินหนึ่งร้อยละมั้งครับโอ้โห มากกว่าหนึ่งร้อยเลยงั้นหรอคุณมาช่วยเออไม่สิไม่ใช่เวลาจะมาทำอะไรแบบนี้นะเออคือว่าแบบนี้จะมีโอกาสที่ลัทธิปีศาจจะโจมตีเข้ามาหรือเปล่าครับทำไมถึงจะไม่มีโอกาสล่ะแค่เมล็ดแห่งรอยแยกเพียงอย่างเดียวก็สามารถทำให้พวกมันเคลื่อนไหวกันได้แล้วงั้นเหรอครับงั้นก็หมายความว่าอันตรายงั้นสินะครับไม่เป็นอะไรหรอกครับ เพราะว่าเวทมนต์ของผมไม่ใช่อะไรที่จะผ่านเข้ามาได้ง่ายๆหรอกนะต่อให้ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นปีศาจแห่งคำทำนายก็ตามอาจจะฟังดูเย่อหยิ่งไปหน่อยแต่ว่าเชื่อใจเขาได้เลยจูกัชเวียงอาจจะไม่ได้เก่งกาจในด้านการต่อสู้แต่ว่าเวทมนต์ของเขานี่แหละที่สุดยอดอย่างแท้จริงแหมคุณเกสก็ยอกันเกินไปแล้วนั่นมันก็แค่ในมุมมองของคุณแล้วนะเอาจริงๆแล้วเวทมนต์ของผมก็ไม่ได้แย่ในการต่อสู้สักเท่าไหร่หรอกตัวผมเองก็อยากให้ปีศาจแห่งคำทำนายมาลองโจมตีดูเหมือนกันนะเพราะแบบนั้นผมก็จะสามารถพิสูจน์ว่าผมมีศักยภาพในการต่อสู้เหมือนกันได้ด้วยโห เห็นความมั่นใจของคุณแล้วก็ทำให้สบายใจขึ้นเยอะเลยแฮะฉันคิดว่าแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้อื่นแล้วล่ะใช่แล้วล่ะค่ะตอนนี้เรากลับกันเถอะ เออคือว่ากว่าเราจะกลับไปถึงก็น่าจะถึงเวลาทานอาหารแล้วงั้นมาทานอาหารกับฉันกันดีไหมฮะหมายถึงที่บ้านของพี่คังวูงั้นเหรอครับฉันก็อยากจะไปอยู่หรอกค่ะแต่ว่าฉันเข้าใจสถานการณ์ของคุณดีแต่เรื่องแบบนี้ได้ไปด้วยกันสักครั้งก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอยังไงก็แค่ทานอาหารเองนะเออเอายังไงดีคะคุณเกรซมันก็น่าจะไม่เป็นอะไรอยู่แล้วไม่ใช่หรอเออแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไปที่บ้านของคนแปลกหน้าสักหน่อยนี่เราก็แค่ไปทานอาหารที่บ้านของสมาชิกผู้พิทักษ์ก็เท่านั้นเองแล้วมันจะมีอะไรเสียหายล่ะในฐานะของหัวหน้ามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเรียนรู้สภาพแวดล้อมที่อยู่ของสมาชิกเป็นยังไงบ้างไม่ใช่หรอหืมขี้โกงจังเลยนะคะตายจริงคุณนี่น่ารักจังเลยนะเออหยุดเลยนะคะหวา วงั้นก็ตกลงกันแล้วนะจะว่าไปแล้วเกรซเห็นคุณอุ้มไกอาเอาไว้ทั้งวันเลยนี่นะแบบนั้นจะไม่เป็นอะไรหรออ๋อเรื่องนั้นน่ะหรอไม่เป็นอะไรหรอกแบบนั้นก็ไม่ได้สิคุณไม่มีทางรู้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะงั้นการเก็บแรงเอาไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะเพราะงั้นให้ซิฮุนเป็นคนอุ้มบ้างเป็นไงฮะเอ๊ะ นี่ไม่ใช่ว่ารถเข็นของคุณไกอาก็อยู่ที่โถงแห่งการปกป้องตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอครับจะจะใช่แล้วค่ะคุณเกรซหยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะอืม งั้นก็ไปกันเลยไหมซีฮุนซอนอาบอกว่าเธอผิดหวังที่ไม่สามารถเสิร์ฟซุปกิมจิให้นายได้เมื่อครั้งที่แล้วด้วยล่ะแบบพี่คังวูไกอาถึงฉันจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าอวดสักเท่าไหร่แต่อาหารที่บ้านของเราน่ะสุดยอดไปเลยล่ะ อืมคิดไม่ออกเลยแฮะการที่ลัทธิปีศาจสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้ช่างเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจริงๆเลย เอาเถอะยังไงก็ถือว่าโชคดีที่มีตัวอย่างให้ทดลองอีกเยอะจริงด้วยสิเห็นเขาว่าสมาชิกใหม่ที่ชื่อโอคังบูเป็นคนแนะนำให้เก็บเมล็ดแห่งรอยแยกเอาไว้งั้นสินะถึงเขาจะดูซื่อบื้อไปหน่อยก็เถอะสงสัยจังว่าคุณไกอาคิดอะไรอยู่ถึงให้คนที่ไม่ใช่ผู้พิทักษ์มาเข้าร่วมด้วยแบบนี้ก็นะในเมื่อเขาเป็นคนเสนอความคิดแบบนี้ก็แสดงว่าเขาคงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเออ เกิดอะไรขึ้นน่ะก่อนอื่นลองรับมือด้วยเวทมนต์ของเราก่อนก็แล้วกันเออไม่ไม่จริงนะพลังที่มหาศาลขนาดนี้อย่าบอกนะว่าซาซาตานงั้นเหรอซาตานเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน เฮ้อเมื่อกี้เราเพิ่งสบตากันงั้นเหรอเออ อา ไม่ใช่แค่เขาสังเกตเห็นเวทมนต์ของฉันเท่านั้นแต่เขาทำลายมันได้ง่ายๆด้วยเพียงการสบตาเนี่ยนะเรื่องแบบนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงกันเอ้ยไม่สิฉันไม่มีเวลามานั่งเสียใจไปที่นี่แล้วฉันดันสับสนกับสถานการณ์ในตอนนี้มากเกินไปจนไม่ได้ทันได้รู้ตัวแต่เมื่อกี้ที่ฉันใช้เวทมนต์ตรวจสอบพื้นที่ดูแล้วและพบว่าไม่พบพลังงานอื่นแน่นอนซึ่งนั่นก็หมายความว่าซาตานบุกโจมตีที่นี่เพียงลำพังถ้าฉันเดินเกมได้อย่างถูกต้องแล้วก็ฉันอาจจะจัดการปีศาจแห่งคำทำนายได้ที่นี่เลยก็ได้ฉันสามารถควบคุมเวทมนต์นับสิบอย่างที่ถูกติดตั้งในห้องนิรภัยแห่งนี้ได้ จากที่นี่ ห้องควบคุมด้วยอุปกรณ์เนิร์ฟเกียร์ขั้นสูงและเวทมนต์ถึงจะดูไม่เข้ากันสักเท่าไหร่แต่พวกมันก็ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมเฉพาะกับเวทมนต์พวกนี้เท่านั้นพวกตาแก่หัวแข็งนั่นคนที่ไล่ฉันออกจากตระกูลไม่มีทางเข้าใจสิ่งนี้หรอกมาเริ่มกันเลยดีกว่าปรับระดับระบบป้องกันเป็นระดับสองแค่นี้มันยังไม่พอปรับขึ้นไปเป็นระดับสี่เลยรับทราบปรับระดับระบบป้องกันเป็นระดับสี่ตอนนี้ซาตานอยู่ที่ไหน มาถึงทางเข้าแล้วงั้นเหรอทำตัวเหมือนกับกำลังเดินเล่นอยู่รอบๆที่นี่เลยนะเฮ้อคงจะรู้สึกสบายใจมากเลยสินะดีล่ะไหนมาดูกันสิว่าแกจะทำตัวแบบนั้นได้สักกี่น้ำถึงแกจะถูกเรียกว่าปีศาจแห่งคำทำนายราชาแห่งขุมนรกหรืออะไรก็แล้วแต่เปิดใช้งานระบบป้องกันแต่สำหรับที่นี่แล้วเริ่มการกำจัดผู้บุกรุก ฉันนี่แหละคือราชา